พี่น้องกาญจนบุรีที่เคารพ ผมมาวันนี้ดีใจมาก เพราะว่า ผมเห็นความแข็งแรงแข็งแกร่ง ของพี่น้องเสื้อแดงในจังหวัดกาญจนบุรีของเรา นะครับ แล้วก็เห็นการจัดตั้ง ในลักษณะที่เรามีผู้นำ ใน ระดับอำเภอขึ้นมาแล้ว และผมก็เชื่อว่า เราก็จะมีผู้นำในระดับจังหวัดในโอกาสต่อไป ผมอยากจะเห็นกาญจนบุรีเนี่ย จะต้องมีการเลือกตั้งให้ได้ผู้นำระดับอำเภอให้เสร็จสิ้นก่อนเดือนตุลาเป็นไปได้ไหมครับเนี่ย เป็นไปได้ไหมครับ ก่อนเดือนตุลาเนี่ยให้ได้ระดับอำเภอขึ้นมา แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยก่อนสิ้นปีเนี่ยเราต้องมีผู้นำระดับจังหวัดขึ้นมาเป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญนะ คือในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามเราเนี่ย ฝ่ายศัตรูเราเนี่ย ค่อยๆอ่อนลง ผมใช้คำว่าค่อยๆอ่อนลงนะ คือเราอย่าไปคิดว่าเขาแพ้เราโดยสิ้นเชิงแล้วนะเขายังแข็งแรงอยู่ครับ ผู้นำระดับสูงในกองทัพหลายๆคนยังเป็นพวกเขาอยู่ กลไกของ ตุลาการหลายๆส่วนยังเป็นของพวกเขาอยู่ ดังนั้นเนี่ยสองอันนี้เนี่ยมันแข็งแรงมาก และมันก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับพวกเรา เราไม่ต้องการทำลายครับแต่เราต้องการเปลี่ยนแปลง เราต้องการเปลี่ยนแปลงกลไกในกองทัพให้เป็นประชาธิปไตย เราต้องการเปลี่ยนแปลงกลไก ยุติธรรมตุลาการเนี่ยให้เป็นประชาธิปไตยเราไม่ต้องการทำลายนะครับแต่เราต้องการเปลี่ยนแปลงให้เป็นประชาธิปไตย แต่สิ่งนี้ทำไม่ได้นะฮะ ทำไม่ได้เลยเราอย่าไปคิดว่ามีรัฐบาลปุ๊บเราจะทำได้ไม่ได้ครับ รัฐบาลทำอะไรก็ได้เฉพาะในกรอบนะฮะรัฐบาลทำอะไรได้ในกรอบหนึ่งก็คือรัฐธรรมนูญ สองก็คือองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยเขาตรวจดูคุณอยู่สามกฎหมายฉบับต่างๆเขาตรวจดูคุณอยู่ อย่างสมมุติคุณจะไปแตะกองทัพเนี่ยไม่ได้นะฮะ คือในสมัยรัฐประหารเนี่ย19 กันยา 2549เนี่ยคปช.เนี่ยพอมารัฐประหารปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่มันทำคือมันเพิ่มงบประมาณให้มันก่อนนะ คือเราดูคล้ายๆว่ามันเกลียดทักษิณไล่ทักษิณใช่ส่วนหนึ่งอาจจะใช่มันไล่ทักษิณออกไปแต่ท่านทราบไหมว่าสิ่งแรกที่มันทำคืออะไรครับ เพิ่มงบประมาณให้กับกองทัพครับจาก 70,000 กว่าในสมัยที่ท่านทักษิณตั้งเอาไว้นะครับมันมาปุ๊บเปลี่ยนเลยกลายเป็น 110,000 ครับเพิ่มไปตั้ง 40,000 น่ะ นะและนอกจากนั้นสิ่งถัดไปที่มันทำก็คือว่าไปเปลี่ยนพรบระเบียบราชการของกระทรวงกลาโหม ในวันนี้นี่มีคนแค่7คนนะฮะ ถ้าเอาเข้าจริงๆนี่มีแค่6คนเนี่ยตัดสินโยกย้ายกองทัพนะฮะ และใน6คนเนี่ย5คนเป็นทหารประจำการมีคนเดียวที่เป็นนักการเมือง ท่านคิดดูสิครับ5คนคืออะไรปลัดกลาโหมผู้บัญชาการฐานสูงสุด ผู้บัญชาการฐานบกฐานเรือฐานอากาศนี่5คนเป็นทหารประจำการแล้วนะฮะ และส่วนใหญ่เป็นของพวกเขานะฮะผมยังไม่แน่ใจนะว่าพลเอกเสถียรเพิ่มทองอินเป็นพวกอะไรเป็นพวกเขานี่จากเรื่องที่เกิดขึ้นผมไม่รู้แต่มันเดี๋ยวผมมีเรื่องจะพูดนิดหน่อย กราบเรียนให้ท่านเห็นไงครับแล้วก็ในพรบระเบียบราชการกลาโหมมี7คนก็จริงแต่2คนนี้เขาบอกว่ารัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการ แล้วพี่น้องคิดดูแค่7คนนะ5คนเป็นพวกเขาแล้ว ของเราแค่2คนเนี่ยเราไปจัดการกองทัพได้ไหมครับ ไม่ได้ เขาจะบอกนี่ไงพวกคุณเนี่ยเป็นพวกไม่เคารพระเบียบวินัยพวกคุณเนี่ยเป็นพวกอันธพาลเกเรพวกคุณเนี่ยเป็นพวกที่หักหาญเอาแต่ใจตัวเองมันก็ด่าเราอ่ะเพราะมันอยู่ในระเบียบไงบอกว่า7คนดังนั้นเราต้องไปเปลี่ยนตรงนี้นะ แล้วกลับมาเที่ยวนี้นี่นะครับผมก็ไม่รู้นะพลเอกเสถียรเพิ่มทองอินเป็นพวกไหนผมไม่รู้ นะครับแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผมต้องชื่นชมพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์นะท่านใช้ความกล้าหาญของความเป็นผู้นำและความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านไม่ได้ย้ายนะคือสับเปลี่ยนตำแหน่งเท่านั้นสับเปลี่ยนหน้าที่ ยังอยู่ในกระทรวงกลาโหมนะครับ คือพลเอกเสถียรเพิ่มทองอินยังอยู่ในกระทรวงกลาโหมแต่ย้ายเข้าไปอยู่ที่สำนักรัฐมนตรี เขาเรียกว่าช่วยราชการพี่มาก็ให้คำแนะนำผมนะครับแล้วก็แบ่งหน้าที่ให้ไปดู3จังหวัดภาคใต้และอีก2คนเนี่ยให้ไปดู ภัยพิบัติธรรมชาติคราวนี้ที่ผมอยากจะขอบคุณ พลเอกเสถียรเพิ่มทองอินทำไมผมอยากจะขอบคุณครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นข่าวลือนะฮะ ผมต้องกราบเรียนว่าเป็นข่าวลือมีบางเรื่องเป็นเรื่องจริงนี่แต่ที่ผ่านมาเป็นข่าวลือหนังสือพิมพ์เขียนเอาเอง ผมจึงไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจริงเท็จเป็นยังไงคือที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ยินข่าวลือตลอดเวลาว่า โผโยกย้ายนายทหารเนี่ยป๋าต้องรู้เรื่องป๋าต้องไฟเขียว ที่ผ่านมานะแต่เที่ยวนี้เนี่ย พลเอกเปรมติณสูรานนท์ครับ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ครับถ้าคุณทั้งสองถ้าท่านทั้งสองนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายจริงนี่คุณต้องออกมาปฏิเสธนะ ท่านต้องออกมาปฏิเสธนะครับเพราะว่าพลเอกเสถียรเพิ่มทองอินบอกชัดนะฮะ ว่าพบเข้าไปพบฮะเข้าไปพบพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เพื่อเอาโผโยกย้ายในกระทรวงกลาโหมเนี่ยไปให้พลเอกติณสูรานนท์ คือส่งไปอ่ะคล้ายๆว่า คล้ายๆว่าเข้าใจว่าจะอาศัยอำนาจของพลเอกเปรมติณสูรานนท์เข้ามา สนอง ความต้องการของพลเอกเสถียรเพิ่มทองอิน นะเสร็จแล้วก็สองท่านไม่ได้ออกมาปฏิเสธเลยนะผมติดตามข่าวเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดตั้งแต่วันที่มีข่าวปรากฏหน้าหนังสือพิมพ์แล้วคือพลเอกเสถียรนี่ท่านไม่ธรรมดานะจริงๆวันนั้นเนี่ยนะที่ผมทราบจากหนังสือพิมพ์เนี่ยพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ท่านปฏิบัติตามระเบียบของราชการนะแต่ว่าท่านเป็นทหารไงที่จริงไอ้เรื่องนี้เป็นหลักปฏิบัติทั่วไปอย่างสมมติพี่น้องเนี่ยมีบริษัทบริษัทหนึ่ง แล้วมีกรรมการบริษัท แล้วกรรมการบริษัทจะย้ายใครเนี่ยนะ ก่อนที่จะประชุมอย่างเป็นทางการเนี่ยเราต้องหารืออย่างไม่เป็นทางการก่อนใช่ไหมครับ เราต้องหารือไม่เป็นทางการก่อนเพื่อไม่ได้ไปทะเลาะกันในที่ประชุมไงฮะ หารืออย่างไม่เป็นทางการก่อนผมอ่านจากหนังสือพิมพ์เนี่ยก็เลยทราบว่าพลอากาศเอกสุกำพลเนี่ยเขาหารืออย่างไม่เป็นทางการเรียกมาหมดเนี่ย ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกเรืออากาศรวมทั้งปลัดกลาโหมหารือแล้ว แล้วมันโผล่ออกมาผมไม่รู้ว่าใครปล่อยข่าวนะไปพูดทำให้พลอากาศเอกสุกำพลเสียหาย คือในข่าวบอกว่าพลอากาศเอกสุกำพลบอกน้องไปเสนอมาไปเสนอชื่อมาตามที่ตกลงกัน ก็หมายความว่าเสนอชื่อพลเอกคนหนึ่งนะไม่ออกชื่อกันแล้วกันเสนอชื่อมาปรากฏว่าพลเอกเสถียรบอกผมจะเขียนของผมเอง ผมจะเขียนเสนอของผมเองที่ผมเห็นว่าเหมาะสมพลอากาศเอกสุกำพลก็เลยบอกว่าถ้าน้องเสนออย่างนี้ขึ้นมานะพี่เปลี่ยน ไอ้นี่สวนเลยนะพลเอกเสถียรสวนเลยถ้าพี่เปลี่ยนผมฟ้อง นี่เป็นบรรยากาศในห้องประชุมกระทรวงกลาโหม แล้วทำไมข่าวมันหลุดมาหน้าหนังสือพิมพ์ ผมเชื่อว่าพลอากาศเอกสุกำพลไม่ได้มาพูดหรอกครับถ้าพูดอย่างนี้นะถ้าพี่เปลี่ยนผมฟ้องให้เสีย พลเอกสุกำพลเสียพลอากาศเอกสุกำพลเสียแล้วท่านจะพูดในเรื่องที่ทำให้ท่านเสียหรือ ดังนั้นคนที่พูดไม่ใช่ท่านแน่นอนก็ต้องเป็นฝ่ายที่เขาไม่ชอบท่านเนี่ยก็เลยไปพูดนี่ไงเอาความลับออกมาพูดหนึ่งเลยนะ แล้วข้อต่อมาเนี่ยคุณทำหนังสือไปหา ท่านนายกปูได้อย่างไรอ่ะทำหนังสือไปเลยนะ รายละเอียดในหนังสือเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วแต่ความหมายก็คือ กล่าวหาว่าพลอากาศเอกสุกำพลเนี่ยทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา266 268 278และทำผิดระเบียบราชการของกระทรวงกลาโหมและทำผิดระเบียบราชการทหาร คุณทำหนังสือไปถึงนายกปูนะ แล้วนอกจากนี้ไม่ทำหนังสือเปล่านะขอพบนายกปูอีกต่างหาก ไอ้ขอพบไม่พบเปล่านะไปดักรอที่หน้าซอยโยธินพัฒนา3อีก นี่แล้วพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ของผมเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ คุณข้ามหัวไปเลย และที่สำคัญคือหนังสือพิมพ์ก็เขียนนะหนังสือพิมพ์เขียนว่าพลเอกเสถียรเพิ่มทองอินเนี่ย ไปพบพลเอก สุรยุทธ์จุลานนท์เพื่อเอาโผเนี่ยไปให้พลเอกเปรมติณสูรานนท์โอ้โหผมถึงบางอ้อเลย ผมถึงบางอ้อเลยคือที่ผ่านมาผมก็รับฟังข่าวลือนะผมไม่อยากจะเชื่อนะ ว่าโผทหารโยกย้ายทั้งหลายทั้งปวงนี้ต้องผ่านสายตาพลเอกเปรมเนี่ยแต่เที่ยวนี้เนี่ยคุณสองคนไม่ออกมาปฏิเสธครับ พลเอก สุรยุทธ์จุลานนท์ไม่ได้ออกมาปฏิเสธครับพลเอกเปรมติณสูรานนท์ก็ไม่ได้ออกมาปฏิเสธ แล้วไม่เพียงแต่ข่าวที่ปรากฏเนี่ยตอนหลังเนี่ย คือพลอากาศเอกสุกำพลเนี่ยเขา ไปช่วยราชการมีคำสั่งออกคำสั่งให้ไปช่วยราชการ3คน คนหนึ่งก็คือพลเอกเสถียรเพิ่มทองอินคนหนึ่งก็คือพลเอกชาตรีทัตติ ว่าที่แคนดิเดตว่าที่ที่ พลเอกเสถียรนี่เขาจะโยกขึ้นมาไง แต่ทำไมไปเลือกข้างผิดก็ไม่รู้นะผมเสียดายพลเอกชาตรีเหมือนกันเนี่ยท่านไปเลือกข้างผิดท่านไปเลือกข้างโน้นเนี่ยสุดท้ายท่านก็เสร็จไปด้วยเลยคราวนี้อีกการหนึ่งที่เป็นสำคัญตัวละครสำคัญที่มายืนยันเนี่ยตอนแรกผมก็เอ๊ะผมแปลกใจทำไมมันมีข่าวนี้ออกมาแล้วทำไมพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์อยู่เฉยๆ กลายเป็นว่าคนหนึ่งมาตอกย้ำครับ ก็คือเจ้าคมเสมียนตราครับพลเอก พินพาส สริวัฒน์นะฮะ พินพาสสริวัฒน์ เขามาบอกเองนะไปกราบขอประทานอภัยกราบขออภัยโทษพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัตแล้วบอกว่าเขาเนี่ยละเมิดความลับราชการแล้วเขาบอกเลยนะครับว่าเขาเนี่ยทำหนังสือไปหาพลเอกเปรม นี่ไง นี่กว่ามีหลักฐานที่ชัดๆจนวันนี้เนี่ยผมยังเปิดโอกาสนะครับผมอยากจะให้พลเอก สุรยุทธ์จุลานนท์กับพลเอกเปรมติณสูรานนท์ออกมาปฏิเสธว่าสิ่งที่พลเอกเสถียรเพิ่มทองอินพูดหรือทำหรือสิ่งที่ พลเอกพินพาสสริวัฒน์พูดหรือทำไม่เป็นความจริง นี่ไงผมถึงบอกให้ท่านทั้งหลายทราบไง มือนี่ไงชัดเจนอยู่แล้วอ่ะคุณต้องรีบออกมาปฏิเสธนะตอนผมเนี่ยนะอยู่หน้าบ้านไปปราศัยที่หน้าบ้านสี่เสาอ่ะนะ ผมมีเพื่อนสนิทเป็นหมอเยอะนะเพราะว่าผมเวลาเรียนหนังสือนี่ผมรักเพื่อนแล้วก็ผมก็ช่วยติวให้เพื่อนสนิทกันเยอะแยะเลย แต่พอผมไปปราศัยไปตอนนั้นเนี่ยผมไปปราศัยหน้าบ้านป๋านี่นะครับ เพื่อนผมหลายคนบอกเฮ้ยเหวงกูไม่คบกับมึงแล้ว <laughs> ผมบอกดี ดีผมก็เลยอธิบายให้เพื่อนเองรู้เปล่าว่าข้าเนี่ยไปพูดอะไร คือข้าเนี่ยไปพูดกับป๋าเปรมที่หน้าบ้านเนี่ยเพราะอยากให้ป๋าออกมาตอบคำถามสาธารณะว่าวันนั้นเนี่ยป๋าแต่งชุดทหารเนี่ยแต่ละเหล่าทัพแต่งไปทำไมครับป๋าแต่งได้แล้วป๋าไปพูดกับทหารได้ แต่ป๋าไปพูดทำไมครับว่าให้กำลังพลในเหล่าทัพเนี่ยนะฮะกระด้างกระเดื่องต่อนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศป๋าไปพูดได้ยังไง นี่ไงผมไปปราศัยอย่างนี้มันผิดยังไงอะเพื่อนผมก็บอกเพื่อนผมนะถ้าคุณจะขาดกับผมเรื่องนี้ก็ขาดกันไปเลยผมถึงอาจารย์ธิดาก็มาบอกผมไงคนโบราณมันมีคำพูดบางคำเนี่ยบางทีผมในวันนี้หลายเข้าใจหลายคำนะแล้วคำเนี่ยก็เลยเริ่มเข้าใจมันมีคำพูดคำหนึ่งของคนโบราณเขาเรียกว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบนะฮะ ถ้ามึงกับกูขาดกันเรื่องนี้ก็คือมึงกับกูเนี่ยผีไม่เผาเงาไม่เหยียบเลย ก็ผมจะไปถามป๋า ว่าวันนั้นป๋าแต่งชุดทำไมแล้วไปพูดในเหล่าทัพต่างๆทำไมแล้วไปพูดให้กำลังพลต่างๆกระด้างกระเดื่องทำไมป๋าต้องตอบสิ
ไอ้เปเปอร์เลยมันตายแล้วไป3 ปีมันตายแล้ว
<laughs> นอกจากนี้นะผมยังบอกเขาอีกว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าผมไปพูดอะไรคือผมจะดีใจนะถ้าคนไทยคิดอะไรที่มันแหลมคมเป็นระดับโลกนะฮะแล้วทำให้วิชาการของโลกมันยกสูงขึ้นผมจะภูมิใจมากว่าประเทศไทยมันช่วยทำให้โลกนี้มันสูงส่งขึ้นอย่างเช่นวิชารัฐศาสตร์เนี่ยก็เป็นวิชาหนึ่ง แล้ววันนั้นป๋าเสนอทฤษฎีนะฮะ เสนอทฤษฎีบอกว่ารัฐบาลเป็นจ็อกกี้ ผมหงายท้องเลย รัฐบาลจะเป็นจ็อกกี้ได้ยังไงรัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ที่ประชาชนทั่วทั้งประเทศเลือกเข้ามาเป็นรัฐบาลใช่หรือเปล่าครับ แล้วคุณบอกว่ารัฐบาลเป็นจ็อกกี้จะไล่ทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าหากว่าเจ้าของคอกไม่พอใจไล่จ็อกกี้ทิ้งเนี่ยได้ยังไงอ่ะผมก็เลยไปถามป๋าเปรมเลยขอให้ป๋าที่มาโต้แย้งกับผมที่หน้าบ้านป๋าแล้วทำไมป๋าไม่ออกมาโต้แย้งกับผมอ่ะ มาโต้แย้งสิถ้าป๋ายืนยันทฤษฎีของป๋าว่ารัฐบาลเป็นจ็อกกี้อ่ะ ผมก็เลยเรียกบอกว่าเนี่ยเปรมมาธิปไตยฮะหรือไม่ก็เป็นลัทธิเปรม
ป๋าเป็นประตูหลังครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมถึงมากราบเรียนไงว่าฝ่ายโน้นมันอ่อนลงไปทุกทีนะมันเริ่มทำอะไรผิดพลาดเยอะแยะอย่างเช่นนี่อาจารย์ธิดาพูดไปแล้วผมจะไม่พูดซ้ำ ก็คือว่าเนี่ยไอ้พลทหาร2 คนเนี่ยใครๆก็เห็นทั่วโลกและเห็นมา2 ปีกว่านะครับไอ้คลิปดังกล่าวเนี่ยมันออกมาตอนเดือนมิถุนายนนะครับพฤษภาจบปุ๊บนี่มิถุนายนนี่ มีคลิปแล้วปี53มาถึงวันนี้เนี่ยนะฮะ2 ปีกับอีก2 เดือนคนดูซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นหลายร้อยล้านคนเห็นชัดๆว่านี่มันยืนยิงอ่ะแล้วเล็งด้วยแล้วไอ้คนยืนนี่บอกเฮ้ยเฮ้ยล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วอย่ายิงอย่ายิงไอ้นี่เมียงเสือกยิงไอ้นี่เลยตกกระบาล แปลว่ามีการยิงจริงแล้วเสียงยิงมันตึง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 ไม่ใช่ยิงทีละนัดตึงแล้วยัดกระสุนไม่ใช่นะฮะตึงแล้วยัดกระสุนตึงแล้วยัดกระสุน คือถ้าคุณบอกว่าเป็นกระสุนปลอมนะฮะ เป็นกระสุนแบงค์เนี่ยมันต้องยิงปึ้งแล้วยัดทีละนัดทีละนัดนะฮะ แต่นี่มันไม่ใช่มันยิงตึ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 งไอ้ยิงตึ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 งเนี่ยมันต้องเป็นกระสุนจริงไม่ใช่กระสุนปลอมโว้ย แล้วผมเนี่ยนะจริงๆเนี่ยผมรักทหารนะผมรักทหารผมรักกองทัพแต่พอ นายพลทหารสองนายไม่ให้การอย่างนี้ผมเสียใจจริงๆผมใช้คำว่าเสียใจเพราะผมเชื่อว่าพลทหารสองคนนี่นะถูกเสี่ยมสอนมาครับ มันต้องมีในฐานบางระดับเนี่ยเสี่ยมสอนบอกเฮ้ยเวลามึงไปพูดกับเขานะให้มึงพูดว่ากระสุนปลอมหรือกระสุนยาง พังสิครับ เพราะคนไทยมันไม่ได้กินหญ้านี่ครับเนี่ย มีคนไทยคนไหนกินหญ้าเนี่ย ฉลาดกว่าพวกคุณด้วยอาจารย์ธิดาเนี่ยเอาไปออกรายการมันก่อนขอให้ท่านดูนะฮะ กระสุน M16 มี6ชนิดมี6ชนิดเขาเรียกว่า M193 M196 สองอันนี้เป็นหัว สงครามหัวสังหาร นะครับอีก2ชนิดก็เป็นหัวสงครามเขาเรียกว่า M855 กับ M856 ไอ้นี่เป็นหัวสงครามนะฮะ เพียงแต่ว่าอันหนึ่งเนี่ยมันไม่มี ส่องวิถีส่องวิถีพอยิงเปี้ยวเนี่ยมันจะเห็นสีวาบไปเลย นะฮะวาบไปเลยเขาเรียกส่องวิถีเพื่อให้คนยิงเนี่ยนะเป็นผู้นำไงอาจจะเป็นผู้นำหน่วยหรือผู้นำหมู่ยิงไปให้รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงนั้นแล้วก็ให้กำลังพลเนี่ยรุมยิงเข้าไปจึงมี M193 กับ M196 เลขอันนี้ก็คือว่า M855 กับ M856 นี่4อย่างแล้วนะฮะ คราวนี้คุณหมอแล้ว2อย่างนี้ต่างกันยังไง M193 196 มันเป็นรุ่นเก่าครับใช้ในสมัยสงครามเวียดนาม มาปัจจุบันนี้เขาพัฒนาขึ้นมาเป็น M855 กับ 856 ครับเป็นรุ่นใหม่คือความสามารถในการทำลายล้างมันสูงขึ้น4ชนิดนี้เป็นหัวกระสุนสงครามทั้งสิ้นฆ่าคนอย่างอำมหิตทั้งสิ้น มีอีก2อย่างครับเขาเรียกว่า M199 กับ M200 M199 เนี่ยนะไอ้ปากไอ้ตัว ปลอกมันเนี่ยตัวปลอกมันปกติกระสุน M16 เนี่ยปลอกมันกลมๆนะฮะแต่ M199 มันทุบจนบี้แบนเนี่ย อ้าวแล้ว คุณหมออธิบายบอกว่าทุบเป็นบี้แบนหมายความว่ายังไง คือทหารเนี่ยนะก็ต้องฝึกวิธีการบรรจุกระสุนเนี่ยนะใส่แมกกาซีนเนี่ยนึกออกไหมฮะคือแมกกาซีนแม็ก M16 นี่นะคุณต้องบรรจุกระสุนเนี่ย คุณต้องบรรจุกระสุนนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีลูกฝึกให้พลทหารเขาบรรจุกระสุนดูซิว่าพลทหารเนี่ยบรรจุกระสุนได้เร็วหรือเปล่าเพราะยิงหมดดึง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 หมดไปแล้วมันต้องบรรจุกระสุนใหม่เพื่อสู้กับศัตรูดังนั้นมันจึงมี M199 ไว้สำหรับบรรจุกระสุน M199 ยิงไม่ได้ครับเพราะว่ากระบอกมันทุบจนบี้แบนหมด มันเหลือ M200 M200 เนี่ยมันไม่มีหัวนะฮะ แต่ M200 นี่จะยิงได้ต่อเมื่ออาจารย์ธิดาบอกแล้วต้องมีปลอกหุ้มที่ปลาย แล้วปลอกหุ้มมันเป็นสีส้ม ไปดูสิครับว่าภาพที่มันยิงสองคนเนี่ยมีปลอกหุ้มไหมฮะ ไม่มี ดังนั้นแสดงชัดเจนเลยว่าทหารสอง กำลังพลสองนายนี่พูดโกหก ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์นะว่าสองคนนี้เขาไม่ได้พูดโดยน้ำใสใจจริงของเขาหรอก คือมีนายทหารบางคนเนี่ยไปบังคับให้เขาให้การอย่างนี้ แล้วไอ้นายทหารที่ไปบังคับหรือว่าไปเสี่ยมสอนให้เขาให้การนี้ถามว่าเป็นประโยชน์ต่อกองทัพหรือผมถามหาความรับผิดชอบของนายทหารสองคนนะเฮ้ยถ้าคุณกล้าหาญจริงนะ ไหนคุณบอกว่าต่อหน้ากระสุนคุณยังไม่กลัวไง ถ้าคุณกล้าหาญจริงๆนี่คุณออกมารับสารภาพว่าคุณไปเสี่ยมสอนให้เขาโกหกประชาชนทั้งแผ่นดินได้ยังไงวะเนี่ย ไม่ได้เพราะว่าเกียรติภูมิกองทัพเสียหมดเนี่ยเขาจะเห็นว่าเฮ้ยนี่มันทหารนี่หว่าทหารแม่งออกมาพูดโกหกกับประชาชนไทยทั้งประเทศนี่ผมเสียหายนะ ผมขณะในฐานะที่ประชาชนไทยเสียหายเพราะกองทัพเสียหายแล้วผมอยากจะให้ประยุทธ์จันทร์โอชาครับออกมาตอบคำถามผม คุณออกมาตอบคำถามผมเลยนะผมเชื่อว่าสื่อเนี่ยจะมีอยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวไปถึงหูเขาผมไม่กลัว
อาจารย์มันมาไม่ได้อาจารย์มันมาไม่ได้ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมันได้กี่สิบล้าน
เอาไปให้เขาฟังเลย
บ้าเนี่ยมันบ้า
เอาผมอยากจะถามประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยตัวผมเองว่าที่ผมรู้กระสุน M16 มี6ชนิดอย่างที่ผมว่าไม่มีแบบไหนเลยนะครับ ที่กระสุนยางไม่มีนะกระสุนยางไม่มีนะเพราะว่าเวลายิงกับ M16 ฟิวไปนี่นะในลำกล้องมันเนี่ยความร้อนมันเป็นพันๆองศาครับ ไม่มียางชนิดไหนหรอกที่มันไม่ละลายเพราะถ้าเป็นหัวยางมันละลายติดจุกอยู่ในนั้นเลยยิงไม่ออกดังนั้นที่บอกกระสุนยางนี่โกหกแล้ว กระสุนปลอมนี่ก็โกหกอีกเช่นกันผมจึงอยากจะถามประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ว่าคุณเนี่ยถ้ามีความกล้าหาญของทหารจริงนะแล้วถ้าคุณรักษาเกียรติยศหรือเกียรติภูมิของกองทัพจริงนะผมขอพบกับคุณหน่อยวะเนี่ยผมสงสัยจริงๆเลย ที่ไหนก็ได้ แล้วเนี่ยผมก็หงุดหงิดนะคือนักข่าวมาถามผมไง ผมหงุดหงิดคืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับสุเทพเทือกสุบรรณมันพูดฝ่ายเดียวอะ พูดมา2 ปี 4 เดือน 6 เดือนแล้วว่าพวกเรามีชายชุดดำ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 พูดทุกทีเลยว่ะ พูดไม่หยุดปากเลย ผมพยายามหาอะไรไปอุดปากมันไม่ใช่เอากำปั้นนะ หาอะไรไปอุดปากมันก็คือผมจะไปหามันเลย ผมจะไปหาไอ้ประสิทธิ์ไม่ใช่อภิสิทธิ์ ไปหาอภิสิทธิ์ นะเวชชาชีวะกับไอ้สุเทพเทือกสุบรรณเลยบอกนี่คุณเอามาสักทีดิไอ้หลักฐานที่ว่ามีชายชุดดำแล้วคุณพาชายชุดดำมาหาผมสักทีสิว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับสุเทพเทือกสุบรรณ วันพุธนี้นะผมจะไปหามันเนี่ยเพราะว่าในรัฐสภาเนี่ยมัน มีที่ทำการของผู้นำฝ่ายค้านอยู่ชั้น3วันพุธเนี่ยผมนัดมาไปแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะกล้ามาเจอผมหรือเปล่าแต่ผมไม่พบคนอื่นนะ ผมจะพบเฉพาะสองคนนี้เพราะมีสองคนนี้ที่เป็นผู้นำของเขาและชอบพูดอยู่ ตลอดเวลาเลยพูดไม่หยุดปากเลยนะ เพราะผมจะหุบปากมันทันทีคือถ้าคุณมีชายชุดดำจริงนะคุณเอาหลักฐานมาแล้วผมจะไปพิสูจน์ดู แล้วคุณเอาชายชุดดำมาที่ แล้วคุณบอกว่าติดคุกตรงไหนคุณก็พาผมไปก็ได้ถ้าบอกว่าติดคุกที่ตรงนั้นติดคุกที่ตรงนี้พาผมไปชี้ดูดิ
ผมจะติดคุกแหก
ดังนั้นเนี่ยผมจึงบอกท่านทั้งหลายว่าอาจารย์ธิดาเขาพูดถูกแล้วขณะนี้พวกเขาหวั่นไหวมาก ประเด็นก็คือว่าต้องกลับมาที่เราอะเราต้องแข็งแรงนะ ในขณะที่ฝ่ายนู้นอ่อนแอลงเราอ่อนแอไปด้วยนี่ได้ไหมครับเนี่ย ไม่ได้นะ ผมต้องกราบเรียนด้วยความเคารพจริงๆนะคือในการเนี่ยผมมาด้วยอันนี้ผมดีใจไปที่อื่นแล้วบางทีผมก็ กุ้มใจนะไม่ท้อหรอกแต่กุ้มใจกุ้มใจกุ้มใจอะไรกุ้มใจสิเพราะว่าบางจังหวัดเนี่ยมันมีพี่น้องเสื้อแดงทะเลาะกันเนี่ยอย่าไปทะเลาะกันเลย เนี่ยที่นี่ดีนะแล้วว่าไปแล้วตอนที่มาเนี่ยคำถามแรกที่ผมถามพี่มาผมเสียใจและเสียดายจริงๆว่าพี่มาไม่ได้รับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเพราะว่ามันถล่มทลายจริงๆตอนผมมาแล้วแพ้ได้ยังไงพี่มา แพ้ได้ยังไง พี่น้องต้องช่วยพี่มานะเที่ยวต่อไปนี่ต้องช่วยพี่มาช่วยได้ไหมครับ ผมเนี่ยเวลาฟังสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกาญจนบุรีเป็นผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออะไรผมก็ไม่รู้โอ้โหคุณภาพอย่างนี้มาเป็นสสเนี่ยสู้พี่มาของผมไม่ได้เลยแล้วทำไมพี่มาของผมไม่ได้เป็นสสกาญจนบุรีวะเนี่ย ผมเนี่ยกุ้มใจจริงๆเลย แม่ตอนนั้นเราไม่ได้เล่นแต่ในอนาคตไม่แน่ไม่รู้ ผมอยากเห็นคนเสื้อแดงหรือสสพรรคเพื่อไทยเราเป็นสสเพราะอะไร เราอย่าไปมองวันนี้นะ มองอีกปีหน้าหรืออีก30 ปีหน้า ท่าเรือน้ำลึกทวายครับ นายกยิ่งลักษณ์ของเราครับ เวลาเป็นนายกปุ๊บเนี่ยพม่าต้อนรับเลยครับตอนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกพม่าไม่ต้อนรับมึงอย่ามากูไม่ให้มึงเข้าประเทศ ตอนอภิสิทธิ์เป็นเนี่ยไม่ให้เข้าประเทศเนี่ย แต่ตอนนายกเราเป็นเนี่ยต้อนรับเลยแล้วเซ็นสัญญาเรียบร้อยนะแล้วก็ดูดเงินลงทุนจากประเทศไทยนะไปหลายแสนล้านบาทนะ แล้วประเทศขนาดยักษ์บริษัทขนาดยักษ์ของประเทศไทยก็กำลังเตรียมตัวไปลงทุนที่ท่าเรือน้ำลึกทวายนะ แล้วตรงเนี้ยของเราเนี่ย เป็นประตูด่านแรกที่จะเข้ามาเลย ดังนั้นผมอยากเห็นเนี่ยไม่รู้ถ้าพี่ม้าลงสสได้เราเที่ยวต่อไปหรือจะมีการเลือกตั้งอะไรก็แล้วแต่นี่ผมอยากเห็นกาญจนบุรีเราเนี่ยเป็นเมืองของคนเสื้อแดงและเป็นเมืองของพรรคเพื่อไทยเราช่วยกันได้ไหมครับ แล้วคราวนี้ผมพูดสั้นๆอีกสักนิดนิดหน่อยๆเพราะว่าผมก็เกรงใจมากแล้ว คือว่าภารกิจที่สำคัญในระยะเฉพาะหน้านี่มี 2-3 อย่างที่เราต้องทำให้สำเร็จนะ ต้องช่วยกันนะ และสมมุติว่าบางจังหวัดไม่ใช่จังหวัดนี้นะพี่น้องเราขัดแย้งกันทะเลาะกันผมว่าเก็บเอาไว้ก่อนเถอะไอ้เรื่องขัดแย้งกันทะเลาะกันของพี่น้องในครอบครัวเก็บไว้ก่อนเก็บเรื่องอะไรอะคุณหมอเก็บสิครับเพราะเราต้องสามัคคีเอาสามัคคีเพื่ออะไรหนึ่ง เอาฆาตกรที่สั่งฆ่าพี่น้องเราเมื่อเดือนเมษาพฤษภาปี53มาลงโทษให้ได้ครับ เราลืม98ศพพี่น้องเราไม่ได้นะ ก็มีสสขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะเป็นสสพรรคเพื่อไทยคนหนึ่งนะ คนหนึ่งมาถามบอกหมอไปด่าประยุทธ์จันทร์โอชาทำไม ผมฉุนนะแต่ว่าผมรักษามารยาทผมไม่ด่าได้ยังไงอ่ะคนรักของผม98คนโดนฆ่าตายไปกลางกรุงเทพมหานครแล้วผมจะไม่ด่ามันได้ยังไงวะเนี่ย นี่ท่านเข้าใจไหมมีสสคนหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันแรกเนี่ยอย่าลืมนะเราต้องช่วยกันนะ คือถ้าท่านไม่ช่วยเนี่ยผมก็ทำไม่สำเร็จหรอกครับ ท่านต้องช่วยแล้วต้องสามัคคีกันนะแล้วถ้าพูดเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเราสามารถหยิบเอาความขัดแย้งส่วนกลุ่มเนี่ยนะเฉพาะกลุ่มนี้เก็บเอาไว้ก่อนซุกเอาไว้ก่อนเอาเรื่องพี่น้องที่เราตายเนี่ยเอาฆาตกรมาลงโทษให้ได้ก่อนนี่เรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องที่สองที่ต้องทำให้ได้เลย ก็คือ เราต้องเอารัฐธรรมนูญฉบับประชาชนของประชาชนที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงคืนมาให้ได้ครับ อย่างน้อยสองเรื่องและท่านเชื่อผมเถอะครับเชื่อผมเลย ผมไม่ได้ลืมนายกทักษิณครับให้สองเรื่องนี้บรรลุผลก่อน เมื่อสองเรื่องนี้บรรลุผลนะนายกทักษิณจะกลับมาอย่างสง่างามและไม่มีใครทำร้ายนายกทักษิณได้ครับ ขอบคุณครับเอาแค่นี้